สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับผู้ขาไก่ฟ้าเพชรพลาญชัยคือเก่าเนาะพี่น้องหรือว่าช่อง YouTube หากินแบบบ้านๆอยู่ถิ่นลาวเนาะพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็พาพี่น้องมา มาเบิ่งข้าวไร่ข้าวนาพี่น้องอยู่ทางหลังเนาะข้าวนาเพราะว่าผลก็บ่อยากดีพี่น้องพี่นะข้าวหาก็ ตั้งกอเนาะพี่น้องหาก็ หาก็เริ่มม่านเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้เกี่ยวหรือบ่ได้เกี่ยวยังบ่จักเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากินนี่พี่น้องตำซั่วเนาะพี่น้อง หลังจากที่ขึ้นมาแตะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไผก็อยากสมเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเอาตำซั่วมาลอง ถ่ายคลิปเห็นเพิ่นถ่ายคลิปหลายๆคลิปเนาะถ่ายคลิปลงไปเนาะ ข้าก็เลยมา ลองมากินให้พี่น้องเบิ่ง บอกมาแล้วก็น้ำลาย น้ำลายเหือยเลยพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าขอมกขอใจเด้อพี่น้องเด้อที่ เข้าไปเบิ่งเข้าไปติดตามช่อง ที่ลงคลิปไปขายเครื่องอยู่บ้านนอกนะพี่น้องก็ถือว่ามีผู้เบิ่งแล้วก็ผู้ติดตามก็บ่หลายดอกพี่น้องก็ถือว่าเป็นกำลังใจอีก หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อว่าสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อช่องใหม่เนาะพี่น้องฮะก็ ลองเฮ็ดลองเบิ่งจักผ่านจักบ่ผ่านก็บ่ฮู้พี่น้องก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะเพื่อว่ามีคนเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ เพื่อว่าให้ หนุ่มบ้านนอกคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มบ้านๆคนหนึ่งเฮ็ดคลิปลง YouTube เนาะพี่น้อง ก็ถือว่ามีกำลังอกกำลังใจอ่ะบ่เว้าหลายพี่น้องมากินกันเลยพี่น้อง ขออนุญาตใส่บ่วงเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าช้อนเนาะประเทศไทยเอิ้นช้อนช้อนบ่ ก็มีผักขาวทองผัก เสริมแล้วก็หมากกระถินหรือว่าหมากหยังประเทศไทยเอิ้นก็บ่รู้แล้วก็มีหมากถั่วเนาะพี่น้องเนาะ บ่หลายอาหารกินกันเลยพี่น้องมามาพี่น้อง มื้อนี้ก็ถ่ายอยู่ไร่อยู่นาเนาะพี่น้องเนาะก็สิมีเสียงนกเสียงหนูแหน่ขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ มีหมดเนาะพี่น้องเนาะ มีหมดมีแมงไม้ ฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้วพี่น้องข้าวกำลังมัน น้ำก็แห้งในทุ่งนา งานนี่ก็ไปเกี่ยวข้าวซอยแม่เฒ่าเนาะพี่น้อง ก็บ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง วิธีการตำเนาะพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาแล้วมัน เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหลายกว่าพี่น้อง เอ่อ ผักขาวทองเนาะพี่น้อง ผักขาวทอง อยู่ทางประเทศไทยบ่เอิ้นจักเอิ้นว่าชื่อหยังนี่ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าอยู่ประเทศลาวเขาเอิ้นผักไข่ทองเนาะ อ่า หมักถั่ว ปลูกในสวนนี่แหละพี่น้องปลูกใหม่ๆหมักถั่ว กำลังกรอบพอดีเลยธรรมชาติ ปลอดสารพิษพี่น้อง ขออนุญาตสดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บขนาดพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ ขออภัยหลาย ตำถั่วมันก็หลายอย่างอยู่พี่น้องมี แครอทมีมะเขือมีข้าวปุ้นมีหยังหลายอย่างเนาะพี่น้อง ลมเย็นดีพี่น้องมื้อนี้ เบิ่ง เบิ่งลมนี่คือสิฝนคือสิบ่ตกดอกพี่น้อง เขาข้างหลังนี่กำลังม่านพี่น้อง แต่ว่า น้ำหมดแล้วล่ะ บ่รู้ว่าสิได้เกี่ยวหรือบ่ถอกลงมาก็จักสิงามหรือบ่งามเนาะ อืม นัวคักพี่น้อง อันนี้ก็ ผักเสริมพี่น้อง ประเทศไทยบ่เอิ้นบ่รู้ว่าเอิ้นอิหยังอะ ทางประเทศลาวเอิ้นผักเสริมพี่น้อง <laughs> ผักเสริมนี่สำหรับ กินกับลาบเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ากินจุตับจุหยังแซ่บผักเสริม อืม ตะเกียบก็มีอยู่หรือว่าไม้ถูพี่น้องแต่มัน มันแบบ มันบ่ทันใจพี่น้องใส่บ่วงไปเลย มีแดดแล้วก็มีลม เบิ่งฝนคือบ่ตก จักสิได้กินข้าวนำเขาหรือบ่เป็น ข้าวตายหมดแล้วก็บ่จัก ก็ขอบมกขอบใจเด้อผู้ที่ เข้ามาเบิ่งแล้วก็ เข้ามา กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ก็ขอบมกขอบใจหลายๆ เพื่อสิได้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ คลิปต่อหน้าก็สิได้มา พาพี่น้องกินจุตับเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืม ไปติดตามเด้อพี่น้องเด้อไปกดไลค์กดแชร์ ก็คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าสิเข้าไปเบิ่งทางแฟนเพจก็หรือว่าทางเฟซทาง ไลน์ ก็ วิถี วิถีแบบ วิถีลาวๆเนาะพี่น้องเนาะ จักจำชื่อเฟซเจ้าของบ่อยากได้พี่น้อง ก็เข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้อง เข้าไปติดตาม เข้าไปเป็นหมู่ เป็นหมู่กันในเฟซก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าผู้ใดอยากให้ผู้ข้าเฮ็ดคลิป คลิปหยังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ที่ผู้ข้าให้เสนอมาว่าให้ผู้ข้าเฮ็ดคลิปนั้นคลิปนี้เนาะพี่น้อง ก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะ เห็นหมู่ทั้งเพจเพิ่นมาบอกว่า ไก่ฟ้าเจ้าคือบ่เฮ็ดคลิปแบบว่าตามหาญาติเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าผู้เขาไปอยู่ประเทศไทย แล้วเขาบ่ได้พ้อญาติ และติดต่อญาติบ่ได้เนาะพี่น้อง เพิ่นให้เฮ็ดคลิปจั่งซี้แล้วไปติดตามให้เพิ่น เพื่อว่าช่วยเหลือเพิ่นเนาะพี่น้อง <coughs> ขอโทษเนาะพี่น้อง เพิ่นให้เฮ็ดคลิปจั่งซั้นเนาะพี่น้อง ก็ผู้ข้าก็อยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่ามันบ่มีผู้สิมาให้ผู้ข้าเฮ็ดเนาะพี่น้อง จักสิไปตามหาผู้ใดนะ ก็ถือว่าถ้าผู้ใดอยากให้เฮ็ดก็ส่งมาพี่น้อง ส่งมาแหละ เอาแบบทั่วเขตเมืองพะลานก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละพี่น้อง ที่ผู้ข้าสามารถไปได้เนาะพี่น้อง ถ้ามันไกลเกินไปผู้ข้าก็ไปบ่ได้คือกัน ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าอยากให้เฮ็ดคลิปจั่งใดก็ช่วยคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ช่วยบอกกันมาแหน่ เพราะว่าเป็นเฮ็ด YouTube ใหม่เนาะพี่น้อง ยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใด ยังบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ อ่า สุดท้ายก็ขอฝากช่อง YouTube นี้เด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้ข้าแหน่ เพื่อได้สิมีกำลังจิตกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบใจเนาะ